สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ole Dishes นะครับ แล้วก็หากใครที่ยังไม่เคยเข้ามาชมคลิปนะครับช่องของโอเนี่ยเป็นการสอนการทำอาหารนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มการทำอาหารเนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ในช่อง Ole Dishes ของโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับเมนูที่โอจะทำในวันนี้ก็คือแกงเผ็ดไก่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสม แล้วก็ขั้นตอนการทำเลยนะครับ
Gets kick.
ครับผมเราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนต่อไปก็คือการต้มไก่นะครับ คราวนี้เราจะต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ครับใช้ไฟอ่อนนะครับ เราจะต้มไก่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ครับเราก็มาถึงขั้นตอนการทำตัวซอสนะครับ เดี๋ยวเราเทกะทิลงไปแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเทกะทิแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงนะครับ เดี๋ยวตามด้วยเครื่องแกงแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ ครับผมสำหรับคนที่ชอบทานเครื่องแกงที่ว่าแตกมันก็สามารถผัดตัวเครื่องแกงกับน้ำมันก่อนนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวโอแล้วโอชอบเป็นครีมมี่ นะครับ ก็เลยใส่ กะทิลงไปก่อน
Gets kick.
แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงนะครับ ก็จะได้รสชาติแบบครีมครีมนิดนึง ครับพอคนตัวซอส เคี่ยวได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาใส่เกลือกัน ใส่แค่นิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามสัดส่วนที่แจ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บครับ ทีนี้เราก็คน ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยมะเขือเปราะนะครับ เราเคี่ยวตัวซอสเป็นไฟอ่อนนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราก็ใส่มะเขือเปราะได้เลย แล้วก็ตามด้วยผักชนิดอื่นนะครับ ครับผมพอเคี่ยวจนมะเขือเปราะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวสับปะรดแล้วก็มะเขือเทศราชินีกันนะครับ แต่เราคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ไก่นะครับที่เราต้มเอาไว้ แล้วก็ตามด้วยโหระพานะครับ
Gets kick.
ทีนี้เราก็คลุกให้เข้ากับตัวซอสเลยนะครับ ประมาณหนึ่งนาที แล้วเราจะปิดไฟนะครับ ใส่ใบโหระพานะ เดี๋ยวเราปิดไฟนะครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพากันเลยครับ ทีนี้เราก็คนนะครับ ใบโหระพาให้จมกลับไปในซอสเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ Chicken red curry ครับ Hello, this is a tip for you. When you're cooking the steamed rice in the rice cooker, after you wash the rice, then you can add the water. And normally it can estimate by using one and a half inches of your knuckle. But my brown rice needs more water, so I add the water to two inches of my knuckle.